ผักหอมร่วมนะแม่
คุณขี่รถคันนั้นเขาไปหุ่น มอไซค์จอดข้างนอก
มาแม่มันหายไว้
ไปยามเลย
นี่ตุนผ้าแต่งตาหลานจุหมู
ขี่รถนั่นหรอ เออลุงเวทบ้านกินย่างเขาไปนี่ยันก่อนเข้าไปหัน
มาจุมาจุพี่น้อง
รถจุหันตัว
อื้อหือเนื้อสด
เพิ่นแห่งว่าคิดฮอดอีแม่เว้ยคิดฮอดหยังคิดฮอดจุเพิ่นนะ
เขาสิเป็นเจ้าตายอยู่สูงเขากินแตะไก่กับหมู
ๆจุจุ
มึงแม่มึงแม่ว่าท่าน
กับต้ม
เขาจุแต่ตะหมูว่าท่าน
เจียวเพีย
โอ้ลืมให้อันนั้น
มีดกับบ่เขา
บ้ามีดผลใหม่ๆอยู่ทั้งผูกไปเอามาให้ใหญ่
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาอันนั้นไหม
มามา
ไหม
เออ
แซ่บๆน้ำกันจุมื้อนี้
ไม่เหมือนประดวน
บ้านโรงเรียนที่แม่นบ่ เออ
เออ
มึงเห็นมาแต่ก่อนเขาหั่น
มายามลูกชาย
นี่เขาอัน ว่าไปอันถามนี่ล่ะ พี่ไอ้ก็เลยว่าไปอัน
มามาแซ่บๆน้ำกัน
อีหยังมึงมาก
หลับอยู่บ่
หลับเลย
ลาบเนาะไอ้กินอยู่
หลับเลย อืมเอาเลย โอ๊ย
เหม็นบ่เขา
โว้ยเฮ็ดแต่โดนเรา
คือบ่แม่น
อือหือ
หัวตะเห็นนี่ล่ะ
จับดู
ไปอันนั่น
เสียงหนาคือบุญแต่ว่า
ตับสด
เศร้าลูก พ่อใหญ่ไปบ้านน้องคุณกับมาแล้ว
เอาบุญบ้านเนาะ เอาบุญโลก
เออ เราเอากล้วยออกไปพุ่น
พิม
เอากล้วยออกไปพี่
ๆตับสดๆเอา
อืม
เขาจะคนขายมันบ่นั่น
ไหมพี่นาง แก้บ่นี่
ไปด่ามัน
แต่มา
มา
กินเบิ้ลไป
เปียอยู่บ่นี่
เปีย
ต้องนะ
ไปซื้อไป
ฮะ
ไปซื้อไป
คนมาเอาขึ้นมา
เอาเงินเนี่ย
ขอความของกันเนี่ย
หมู่บ้านหมู่บ้าน
นี่น้ำเจ้าเลย
งานบุญค่ะก็บ่ได้กินเนาะ
เอาบุญมานั่นบุญ
งานบุญค่ะไปค่ะแต่เบียร์กว่าเดียวอ้อมวงอยู่
กินบุญเครื่องแก้ว
ซื้อสองขวดเนาะ
โอ้เงินหน่อยพี่บุญนี่
เบิดเฮียนมีอันซ้ำนั่นล่ะ
เออนี่ซ้ำนี่ของดีเนาะ เออเราบอล
ไปยกเสาเขา
มามาพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันไล่แมงวันเนี่ยแม่จ๋า
เสา ฝนมันเทลงมาก็ได้เลยยกไว้สองต้น
บอลมาแม่บอล
ไม่รู้
ได้ยกไว้สองต้น อื่นนั่นสิ
บอลอยากกินจั่ว
อืม
โทรไปบอกแม่
กินฮอดจุเพิ่นว่า
มา
อืม
พอดีก็เลยไปบ้าน
ไป
แม่คือบ่เบา
เขา เลยไปบ้านเขาไว้
เออไอ้ไปหันลูก
สองคนไป
เอาเดี๋ยวนี้แต่นั่นดิล่ะ
นั่งฮะ
ยังอยู่หลายยังอยู่
เออตามมันเนี่ยนะมันอยากกินเอา
เอารถบักเดียวรถไม่ยันต้อย
เฮ้ย หมู่บ้านกับผ้าจูหมู
เออ
ไปแมงวันเลยลูก
ตัวไหนกันดมที่สองคน
ไม่ต้อย
กินสองคน เออโอ้แขน
เดี๋ยวอันนี้ก็มีได้จอยนี่ต้ม
ไทย บ่เลย
บ่ได้ใส่พริกบ่
ต้มก็มีด้วยลูก
หน้ายายต่อยมัน
ให้อ้วนกิน
แม่แม่
อ้วนไม่กินต้มไหม
เอาคือใส่กางเกงอันนี้ลูก เอากางเกงที่แม่เอาให้เห็นไหม
เอาพวกบัวแม่แม่
อ้าวไม่อ้วน
แม่แม่
กินต้ม
แซ่บๆนี่เปื่อยอยู่
เอา ขนมเอาให้แล้วบ่
เอาบ่หายเขาล่ะ
บอลนี่ขนมปัง กับนม กินกับน้อง นี่เด้อขนมปังกับนมอยู่นี่เด้อ
แม่มันเป็นไง
เอามาเอาไปต้มกินกับไอ้ตอ นี่ นี่ น้ำมันแรงอ่ะขนมเล็กน้อยแจกโบราณ
ต้องเขาไม่จะมันสิลูก
เอา
เขามีอีกอยู่เด้
เขาเย็นด้วย
แต่ก็ได้มานั่นหลายตัว
แต่ว่าไม่ค่อยได้กิน
เอา
บัดคนหลายสันเอามาติบเดียว
มื้อเช้าอันกินอยู่2-3คนเอามา30กูละติ๊บ
เอา
เดี๋ยวไม่อีก
แจกคนละ3อัน เอาไป
ติ๊บเขาไม่อีกไปละ
ขนมหลาน
ร้าน
ขนมหลานสาวเจ้า
คุณแม่
เอาแบ่งต่อกันเด้อ
บ่แบ่งพ่อกันบ่ได้ก็ให้
เอาที่แบบลูกไปไม่ได้เลย
เดี๋ยวกับยา กับยา
คุณยาไปลูกไป
มาพี่น้อง ต้ม
เขียว
ซอยจุแต่หน่อยจะกินลาบดอก
ไปกินข้าวของเขาไหมเนี่ย
มายายกินข้าว
ได้แค่ไปกินข้าวกินน้ำแล้วก็กินยัง
ไปถามว่าหิวว่าแม่บ่หิวก็ไปเมียด้วยหั่นหรอก
หน้าที่ตูนหลาน
ไปอยู่บ้านพี่บัว
บัวไก่
ข้างหน้าเฮา
ตั้งหน้าเฮานี่เด้อ
แต่มีแต่แม่ใหญ่เนาะนั่งอยู่กองบวชกับอันน้อย
บอลไปใส่
เอาหลวง เป็นหลานก็แจ้งให้มาอีบีมันไปมันก็เลยได้แจ้งให้
โอ้ย
บีว่าท่านมาอีบีข้าหาผ้าขาวอยู่ แม่บ่ไปมาเศร้า มันไปหาผ้าขาวซอยนาง
นั่งนี่ลูก
หาพระเขาเพิ่นก็ไล่หนีออกจากกันดอกมันมีทางยาง
กินเลย
พี่แต่ผู้ใหญ่
มีทางยางใดแล้วเขาประตูก็มีแต่ผู้อ้วนๆสามคน หาผ้าเขา
บ้านเขาบ่
บ่แล้วอีบีกับอีเฟิร์นกับอีตอด ลูกหลานเจ้าของแต่ว่าเขาเจ้าว่ามันสู้เป็นพี่เป็นน้องกันบ่ค่ะเป็นพี่เป็นน้องกันสู้แยกกันกันนะ มีแต่อีหมักลืมคืม
เดี๋ยวสิลาบ
มีแต่อีใหญ่ๆเขาอันนั้นก็บ่หลมเขาประตูเฮียนก็บ่หลม
นี่ ตักต้มก่อน
ตั้งแต่กี้มันกับกู
พ่อแล้วนับล่ะ
พอแล้ว
กับลูกกับหลานกู
ตรงไปมึงแดง
บาดนี้นั่นก็มีหุ่นขึ้นมามันกัน
พูดเถอะ
กูเอาค่อยออกไปลามอยู่
ขึ้นมา
ไปนั่ง หมู่บ้านไปนั่งเฮี้ยงอีเฟิร์นมานั่งเฮี้ยงใหญ่แม่หน่อย
เลย
อีเฟิร์นมานั่งเฮี้ยงใหญ่เขาเจ้าว่าโอ้ยหาผู้คือได้แล้วว่าซั่น ปัจจุบันมันคือแม่ป่ามัน <laughs> อีเฟิร์นลูกน่ะน้อย
เดี๋ยวสิลาบ เอาลูก
เอายื้อออกมาละ งับไป
เอา
อ่ะแล้วมาอี
ดู
เจ้าก็ลาบ
หล่ะมาไป
นี่
หัวให้
นี่มาแล้ว
ลาบยัง
มาแม่มอย่างสั้น
นี่มาเบา
ไปลุกขึ้น
แซ่แซ่เพียไปก่อนนะ
หืม
อย่ามา
แต่เพียเลยบ่
เนี่ยพี่น้องเดี๋ยวน้องบีสิลาบ เดี๋ยวให้แม่จ้าลาบ
เดี๋ยวแม่ไปมัด
หาไป
เดี๋ยวแม่ลาบ
ผมให้น้อง
แซ่เพียไปเลย
ซอยไว้ให้
แกไว้ข้าวเดียวมัดผมให้น้อง
ลุย
อืม
ลงหมดเลยเด้
ฮะ
เป็นไงบ้านมาบอก
โอ้โห
เอาไม่เดินมัน
เก็บไว้แม่จ๋า
ขึ้นหรอก
เอาโฆษณามาแล้วไปบรรลุทุก
เบิ่งแบ่ง
โอ้
เก็บไว้
อืมเอาคืออยู่กันได้
บ้านเราไม่
อย่างไม่บอก เอา
ตกมา เขาเรียกงาน
อากาศดิบ
แบ่งไม่เล่นเดือนอีใส่มือ
เลยได้นั่นเลยได้คืนเสาสองต้นไว้หัน
ก็ยังกระเป๋าเดี๋ยวจะเก็บใส่กระเป๋า เลี้ยงด่าก็ได้อะ
มันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมันเพิ่น
เปล่านี่เหรอ
บ่กระเป๋าใหญ่เด้อน่ะ
กระเป๋าน้ำมัน
ยัดลงหันก็ดีคือกันยัดลงโลด
ไปให้ไปลาดเอารถคุณแล้ว
เจอพ่อไหม
ลืมให้อันบอลไปน้ำอายมาหัน ได้ไปบ้านเขาช่วยที่ไหน
โอ้ยขี่รถน่ะด่วนออกไปก็ได้ ขี่รถน่ะด่วนกะออกไปเอารถไปแล้วจ้ะ
นั่นเห็นมาก
นั่นดิ
ไอ้
รถเทียมมันได้ใส่รถจ้ะ บ่เดี๋ยวให้ไปเอา
แล้วล่ะ
รถมันไป
มากินข้าว
บ้านถึงไว้
มั่วได้บ่แม่นหมู เอากระติกด้วยล่ะ
นั่นห้าอันติ๊กน้ำแข็งอยู่หลังบ้านเอากระติก กระติกหน่อยอยู่ในอันพูดไหมกระติกหน่อยเฮาอยู่ในครัวพูดไหมสีเขียว
กูมาเดียวนี่มึงก็มาเดียว
มากินข้าวซะก่อนหมด
ไม่กินข้าวอ่ะ
มันคืออะไร
อืม
ถ้ากันกินข้าวสวยๆเพิ่นไปโยกเสาให้ข้าเจ้า
ลาบงัวคือกันสั่นถ้าเจ้าเฮ็ดลาบเนี่ย
บ้านนั้นแม่ป้าพ่อใหญ่ยิ้ม แต่น้องแป้ง บ้าน
นี่น้ำแข็งมัน
นี่น้ำแข็งในตู้เย็นน่ะ
แซ่เลือดอยู่บ่หรือแซ่ตะเกียบ แซ่ตะเกียบ
ได้ไหมล่ะ
แม่มาอันนั้นละ ไปใส่น้ำไป
นุ่มมาก
เก็บไปลูกเอาหมากไปไว้ให้อันยายนั่น
แซ่บบ่บอล
ยาวมาให้ไปไว้แล้วสูโอ้เปียกที่ขาออกไป
เอาไปเออไปให้ไปหาไป
จริงๆบ่หรอกนอนรับบ่ นอนรับ
สวยเหรอวะ
บอกแล้วบ่ล่ะ
จะลาบเนี่ย
บอกว่าไง เพื่อนไปกินข้าว
เอาบีมานั่งบีแล้วมึงนะ เพิ่นปาก
ออกหอนบ้านนี่เนาะ
มันสั้นจริงๆเอ้ย
ไอ
เป็นงาม
เดี๋ยวแต่งานนั่นเดี๋ยวอยู่ไม่ได้ใจนั่นแหละ
เออ
นี่บอก
เอ้ยบอกให้ใส่อันอีหลาสีขาวไหม
แล้วมึงเปิดวันลาบ
ชุดสีขาวของมัน
อายค่ะ
ของน้อง
เป็นหยังบ่ใส่
อันนี้ของใหญ่เลยนี่ชมพู่ของใหญ่
ชมพู่เย่
เออ
แล้วคนแม่ชมพู่
นี่ทำงาน
ใส่แล้วคนถ่วงคนบ่มั่นใจ
แซ่บเพียไว้แล้วพี่น้อง
แซ่เพียไว้
ขออภัยนำคนบ่กินดิบมื้อนี้ หมู่บ้านกินปลาแซลมอน
มันมีผู้นี้ผู้ให้ได้
มื้อนี้ซอยจุ
เด้อเด้อ
ของแก่
ตาเด้อตาเด้อ
ตา
ยา
พี่
ยาเรานั่งอยู่ใต้ร่ม
พริกผงพริกผง
ซ่อนเลยสิบ่เต็ม
นั่งแม่พี่นั่ง วันน้ำให้ป้านั่งน้ำเลยลูก
เอาอัดไหมลูก
ได้ไหมลูก
ปิวปิวปิว
เอาเข่าไปทั้ง
น้ำพิมพ์อยู่บ่พิมพ์
ใหญ่นะ มาไหมยา
เข้าแล้ว
ฮะ ยังบ่ขาดบ่ มา
กลัว
ข้าวคั่ว พริกผง
หน่อยเอา
พริกนี่เผ็ดขนาดนี้
จับเลย
เพชร
กลัวเอง
มันไปใส่ใส่กินใส่
ผงนัว
อันนี้ผงนัว ผู้ใดมากหลายใส่หลาย
มันจะแซ่บ
เป็นแซ่บ ก็เอาน้ำปลาขวดนั้นมาเลยนะข้างหลัง
ฮะ เนาะ
ไม่เกี่ยวกัน
ด้วย
นางฟ้ากับลงมากินเขาวน้ำ
สวย
ลงมากินลาบน้ำนางฟ้า
ใส่ชุดนางฟ้า
นั่งฟังมาปวดก็เลยได้กินลาบงัวเนาะ
เพิ่นลงมาโปแต่มือนี่
เอาเหรียญมาละ
เลือดเลือด
เอาลูกหยองพิมพ์มา
โอ้นางฟ้า
เอาบี น่ากว่าขึ้นหนาบูดใช่ปะ
เอาอยู่
นางฟ้าขึ้นหน้าบูดเถอะวะว้าวจิตีวะ
โอ้ โอ้
ไม่
ได้น่าเลยเว้ย
คือคักเถอะว่ามื้อนี้
เป็นอย่าง
บ่พาไปงาน
มัน
เต้นหน้าห้านเด้
หัวใจ
เพิ่นสิไปเต้นกองใช่ไหม
ต้องไปกินได้เบียร์
โอ้ยอย่าเว้าอย่าเว้า
ยังน้อยเพิ่นก็มาตัวดอก
โอ้เขาต้องเสีย
เอาน้ำแข็งใส่ละนี่นี่นี่
ยังน้อยเพิ่นก็มาตัวอีหล่าเพิ่น
ใส่
นี่นี่นี่
สิพาเฮ็ดดีออกมากิน
อย่าเว้าอย่าเว้า
น้องซื้อน้ำแข็งมาในตู้เย็น
ดีๆแล้วแม่ ว่าไงนะแค่มาก่อน ลงชุด
เอาคือขายยากแท้
ปาดเลย
สวย
เอาจงไว้ลุงใด
จังเลย
นี่แล้วใส่สิ ซื้อไปอีกอยู่บอกต่อ
อือหือ โซเกรก
น้องมาอย่าพาเฮ็ดลูก
อย่าเฮ็ดลูก โอ้โห ไปกินต้มไป กินต้มไป
ไปกินต้มน่ะ บ่อยาก
ไม่ถึงกับเบิกหัว
ก็สั่งกลับไปขัวไปลูกไป
กินแล้วอีมาก
มันเผ็ดมันก็บ่กินอีกกันละ
ขวด นี่บีเด้อ
บีดีดี
มันเป็นไหน
บี นี่บีตัวใหญ่ก็อยู่นี่
ไงผม
<laughs> เป็นหยังคือตั้งชื่อว่าบีผมจักว่าพี่น้อง
กินได้จุ
สมัยก่อนเนี่ยมีละครเรื่องหนึ่ง
คือว่าบี
ชื่อนางเอกชื่อว่าบีเนาะ
เอกชื่อว่าบีงามแล้ว
เออจำได้ปะ
เอ้าก็
เอากันเป็นผู้ตั้ง
เออ
เออ
เคยตั้งอะไรบ่
บ่ อืม
นางเอกชื่อว่าบ
มันนางเอกมันชื่อีว่าบี
เออ
ที่ถูกทรมานเนาะ
อี อันนั้นนะ อีพัทราชอะไรนะ ชื่อมันชื่อจริง
ตอนนั้นนางเอกชื่อว่าบ
งามเลยนางเอกงามี
เออ
ก็เลยมาชื่อบีก็เลยเอาชื่อบี
ชื่อมันเลย
โอ้ย
ชื่อจริงชื่อบัวใคร
บัวไข่พยาบาลตั้งไง
ที่จริงชื่อเพิ่นนั่นวรรณภาวรรณพรวรรณภาเด้
วันเออ
คือบ่เอาพัฒนาหรือเปล่า
เออก็แต่งตัวพอยังหน่อยก็
แซ่บพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
แต่งตัวซื้อเล่นวะ
เอาดูว่า
น้องบอลอยากกินจุเพิ่นเลยโทรไปบอกแม่เพิ่น
อยู่พี่อยู่บ้านป้าเพิ่นได้กินแต่จุหมู
เอ้ย
ว่างกับผ้า
ตักใส่ล่ะ
เรื่องเดียว
จะหนีแล้วเนาะ
เนี่ยเราก็เป็นตัน
เอาหญ้าอะไรขาไปตัดทุกมือ
ทางว่าไม่ได้อยู่นี่
บอเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาเมียบ้าน
เปิดเพิ่มไปตัด
ว่าไปตัดบ้าน ย่าว่าไปตัดผมซะพระจันทร์ก่อนสิเป็นเมีย
มา
เนี่ย ผมเนี่ยไว้
ผมเล่นเป็นให้เงา เอาเร็ว
ไม่ยากหรอก
แม่สอน
เดี๋ยวผมส่ง
สอนเนี่ยสอน
ไปนั่งฟังคุณจอย
นะ
จอย
ติดตามกล่องไง
เอา
โอ้ย
กวนตะกัน
อย่าเฮ็ดให้
กวนกัน
ค่ะ
ไปนั่งฟังแม่ไป
ฮะ
ย่าเข้ามา
นอนนอน
มามา
ว่าเดี๋ยวกินต้มมันโลกอยู่
ไปเฮ็ดแล้ว
เฮ็ดหยัง
มันน้อง
หน้าเนี่ย
แล้วแล้ว
กูว่าท่านไปทำได้ยัง
แล้วแล้ว
ไม่ค่อยบอก
เออ กับนั่นเรียน
เอาไป
ไปเอาจานมาไปเอาตักใส่ไป
ฮะ
มาสร้างผิดที่ละ
ไป
รถไถ
เอารถไถ
เออ
เออเนาะ
ไปเอาจานมาตักให้น้องน้ำไป
เออ
ไป
รถนี่แหละ
ได้ยินบ่ล่ะ
เดินไปนั่น
ส้มกันละ
ถอยลูก
แม่มันสิกินโต๊ะ
น้องพิมพ์
กันแล้ว
มันสิตักกินแหนกินมัน
ตักใส่อันนี้มันบ่
มันกินบ่ได้
เพราะว่าอันนี้นี่หน่อยบ่เห็นอันนี้ลาบ
ไปลูกไปเอาจานมาให้น้องน้ำไป
น้องพิมพ์ที่ลุยอยู่บ่
มัน
กินต้ม
สิกินต้ม
กินต้ม อ่ะปัดวันค่ะป้าพี่
มา
สองมันบาทที่สองมันเท่ากัน
ไปเลย
ฮะ
เออกินเลยถูก
เอาไปไปก่อน
นี่กินข้าวถ้วยทีละเฮ้า
กินข้าวนั่นเลยนะ
อืม
ตามไงอุ่นใจ
อืม
ที่นี่ที่บ้านเท่านี้เนาะ
อันใด
เอา
จะบ้านเฮา
สองบาท บ้านบ้าน
เงาะมาบ่
บังไฟหลายหลาย
เป็นยังมาก
อยู่บ้านบาก
เอาเขา
มันได้ขาวกับเอาพร้อมกัน
มื้อนี้บ่
มันน้องคุณพร้อมหมอลำ
มื้อนี้ไม่หมอลำมันน้องคุณ อ๋อเข้ากับแวะบ้านน้องคุณก่อน
เอานะ
สภาพน้องคุณก่อนแล้วคุณตาก็อยู่ข้างข้างไปบ้าน
เนี่ยเมื่อหรือบ่ซ้อน คือเกงเกงลง
ไปบ้านเท่าบ่
อืม ไอ้บ้านทบอกับ
มาเร็วลูก
ใช่ไปบ้าน
เยี่ยม
ไปทั้งที่ก่อนจังสิมาทั้ง
ไปพี่ไปพี่ไปพี่ยังบอกว่าไปถ้ากันไปทั้งคุณนะ กินน้ำกันอยู่ทั้งคุณลูกไปไม่
เอาคนละถ้วย ให้เขาคนละถ้วย
เราก็เราช่วยใช่ปะ
ได้เขา
โอ้แซ่บครับพี่น้องเลย คำยังไง
เรื่องบ้านกันบ่มัน
บ้านเขาบอกว่าบ้านนี่เลี้ยงบ้านเนี่ย
คือแบบไฟ
แม่นเขาจะมองแข่งมองไฟกัน
คือบ้าน
แข่งไฟกัน
กูสิเบิ่งไฟ
บ้านเขาก็จูดช่วยกันกับมันนะ
บ้านเพิ่นก็
ก็จะเลี้ยงบ้านก็จะเอาบังไฟมานั่ง
เนี่ยคือนั่งป่านั่งลงนี่ดี
ต้องขีดต้มเพียบนะ
ทีนี้
นั่งพี่ก็ได้ตัวดอก
ให้อยู่
เขาจะบอกกันลงว่า
ว่าจะไป
เสีย
นั่งพี่เลย
เขาเสร็จเอาเสร็จเอา
ไฟข้าง
ลาบจุ
วันถึงลาบบ่ล่ะ
4-5 โมง
เอ้า
5 โมง
ไปเลยก็ได้
เอาไปให้ดีนี่
เอา หาแก้วอีกเนี่ย
ข้าวบ่เนี่ยกินบ่ เป็นนิดหน่อย กินบ่จับหั่น
ไปออกมาไปก็เห็นผู้ใด
ดวงมันอยู่แบบ
มาก
ผู้ใด
ตากินข้าวสวยๆแล้วก็ได้
บ่จงไว้แล้ว
เอาก็กินลาบนี่แหละ
ฮะ
เอากินลาบแล้ว
กินน้องได้หันเจ้ากันมั้ง
แล้วมาตาเลี้ยงบ้านมันต้องคุณ
กินข้าวไก่ยิ้มแล้ว
มันต้องคุณ
ถ้าไก่บ่นั่นไปคือบ้านเท่าหลายได้ส่วน
บ่
ให้ที่ให้แต่เจ้าจำที่เดียว
มันของคุณที่เจ้ามีหมอลำบ่ อันนี้เสียงบ้านของคุณบ่
เสียงมันบาท เหมือน
หมอลำยัง
จอแล้วปะ
ลำซิ่งบ่
ก่อนจริง
ฝนทั้งแต่เช้าลงหันป่าห้องแห้ง
อันบาก
มันตกเสานะคุณตกว่า
บ้าน
ตกนิดนึง
ตกนิดนึง
เออนี่แห้งแม่นี่
มันเทลง
ไปแห้งฝนมากแต่คุณหลับฝน
คอยไปซื้อลาบเขาเจ้าก็เอ้ยซื้อเนี่ยเขาเจ้าก็ถามอยู่ โอ้ยบ้านเจ้า